Blox Fruits อัปเดตที่เจ็ด part สามเรียกได้ว่าอัปเดตใหม่มาเนี่ยโคตรน่าเล่นเลยละครับการผจญภัยของผมเนี่ยก็ได้เริ่มขึ้นแล้ว สวัสดีครับทุกคนผม NayKritTH โดยคลิปนี้นะครับผมก็จะเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงการผจญภัยของผมเอง แล้วใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง part นี้นะจะมีชื่อ part ว่าผู้ใช้พลังผลไม้ปีศาจแมกมาการผจญภัยและความเกรียนของผมเนี่ยจะเป็นยังไงฝากเพื่อนรับชมต่อจนจบด้วยนะครับ โดยเริ่มมาเนี่ยผมก็เป็นผู้ใช้พลังผลไม้ปีศาจแมกมาซึ่งตัวผมเนี่ยก็อยู่ที่เกาะแห่งการเริ่มต้นครับ พอเกิดมาเนี่ยตัวผมก็เดินสำรวจเกาะแล้วก็ไล่เก็บกล่องนิดหน่อย แถมยังลอง skill Magma Clap หรือว่าแมกมาตบมือครับ เป็นการประสานมือแมกมาแล้วเอามือทั้งสองข้างตบกันในระยะที่ใกล้ครับ ซึ่งกล่องสมบัติในเกาะแห่งการเริ่มต้นเนี่ยก็ไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่ หลังจากเก็บกล่องทั้งหมดเสร็จเนี่ยผมก็ได้ไปรับ quest ทันทีเลยครับ โดย quest แรกเนี่ยขอให้ภารกิจว่าให้เราเนี่ยไปจัดการ bandit หรือว่าโจรกระจอกห้าตัวนั่นเอง ตัวผมเองเนี่ยก็ไม่รีรอทำการรวบมอนแถวนั้น แล้วใช้ skill ตบมือแมกมาเรียกได้ว่า damage เนี่ยค่อนข้างรุนแรงเลย และจะบอกว่าผลแมกมาเนี่ยเป็นผลสายโลเกีย แต่ว่าในทีแรกเนี่ยพวก bandit พวกนี้ก็ตีผมเข้านะครับ เพราะว่าพวกมันเนี่ยมีเลเวลเยอะกว่าผมอะนะ และแล้ว quest แรกของเราเนี่ยก็สำเร็จเรียบร้อยครับ พอผมทำ quest แรกเสร็จเนี่ยเวลผมขึ้นมาตั้งสามเวลเลยนะ ก็คือเวลสี่เวลห้าเวลหกและในตอนนี้เนี่ยพวก bandit กระจอกงอกง่อยธรรมดาเนี่ยก็คงตีผมไม่เข้าแล้วล่ะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยผมก็กำลังรับ quest อยู่ แล้วก็มีชายคนนึงเนี่ยเดินผ่าน ตัวผมเองเนี่ยก็เดินตามครับ แต่ว่าชายคนนั้นเนี่ยก็เดินลงน้ำไปเฉยเลยนะ แต่ผมเองเนี่ยก็ไม่ได้สนใจอะไร แล้วก็มาดูที่หน้าเกาะ โดยหน้าเกาะเนี่ยมีป้ายเลเวลเกาะบอกอยู่ครับว่าผมเนี่ยต้องเลเวลเท่าไหร่ถึงจะไปเกาะต่อไปได้ ซึ่งก็แน่นอนว่าหนทางอีกยาวไกล เอาเป็นว่าไปฟาร์มต่อดีกว่า ตัวผมเนี่ยก็เริ่มฟาร์มไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับ ในขณะเดียวกัน skill ของผมเนี่ยก็เริ่มแรงขึ้น บอกเลยว่าตบทีมีแตกแน่นอน ในตอนแรกเนี่ยตัวผมก็ทุ่ม point ในการอัพ Blox Fruits เพื่อให้ผลแมกมาของผมเนี่ยตีแรงๆ ในขณะเดียวกันตัวผมเองเนี่ยก็ปลดล็อก skill ใหม่ครับ ชื่อว่า Magma Flow เป็นการทำให้ตัวเองเนี่ยกลายเป็นพื้นหรือว่าน้ำแมกมาไหลไปไหลมาครับ skill ตัวนี้ฟาร์มโคตรดีเลยจะบอกให้ ก็คือเวลาผมใช้เนี่ยมันไม่เสีย stamina ครับแต่มันเสียเลือดนะ แต่ถึงยังไงเนี่ย bandit กระจอกมันก็ตีผมไม่เข้าอยู่ดี แล้วการที่ผมไหลไปแบบนี้นะทำให้ผมฟาร์มง่ายขึ้นเยอะเลย ขอแยกแก้นิดนึงนะครับผมไอ้เจ้า Magma Flow เนี่ยคือตอนใช้มันเสีย stamina นะแต่ระหว่างใช้เนี่ยมันไม่เสีย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็น skill ที่ฟาร์มดีมากๆ แล้วหลังจากการที่ผมเนี่ยตบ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 จนตัวเองเนี่ยเลเวลสิบห้าผมเนี่ยก็ได้ซื้อดาบมาเล่มหนึ่งก่อนที่จะย้ายเกาะไปเกาะต่อไป ซึ่งเกาะต่อไปเนี่ยชื่อว่าเกาะ Jungle ในทีแรกเนี่ยคิดว่าเฮ้ยเกาะ Jungle นี่กูจะได้สู้กับไดโนเสาร์ป่ะเนี่ยไม่ใช่เลยครับผมกูได้สู้กับบรรพบุรุษของกูเองนั่นแหละหรือว่าลิงเนี่ยเองนะนี่กูตีตัวนี้นี่กูจะวิวัฒนาการย้อนกลับกลายเป็นลิงเปล่าวะซึ่งก็แน่นอนว่าก่อนทำอะไรเนี่ยก็ต้อง set spawn กันก่อน แล้วก็แน่นอนว่าบรรพบุรุษของผมเนี่ยก็ตีผมไม่เข้า เพราะว่าผมเนี่ยเป็นผู้ใช้พลังผลไม้ปีศาจสายโลเกียตัวผมเนี่ยก็เดินสำรวจเกาะนิดหน่อยครับแล้วก็เจอปุ่มแปลกๆอยู่ปุ่มหนึ่งด้วยนะผมก็ไม่ได้สนใจอะไรเพราะตัวผมเนี่ยสนใจแค่กล่องสมบัติเท่านั้น แต่พอเดินไปเดินมาเนี่ยเจอลุงคนหนึ่งครับโอ้โหหน้าตาเหมือนคนแบกศพเลยนะโดยผมเนี่ยก็ได้คุยกับลุงแกนิดหน่อยลุงแกบอกว่ามึงเลเวลห้าสิบแล้วค่อยกลับมา ผมยังหงุดหงิดเลยครับผมจะต่อยหน้าลุงอยู่แล้วแต่ก็ต่อยไม่ได้นะแล้วตัวผมเนี่ยก็ได้ไปรับ quest โดย quest เนี่ยให้ผมจัดการ monkey อยู่หกตัว ซึ่งไอ้เจ้าเกาะนี้นะโคตรหงุดหงิดเลยครับเพราะว่าลิงแต่ละตัวนะอยู่โคตรห่างกันเลยนะปัญหามีอยู่อย่างเดียวก็คือตอนรวมมอนนี่แหละพอรวมเสร็จแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องถามครับตบแล้วก็กลายเป็นแมกมาเผาแม่งเลยซึ่งก็แน่นอนว่าไอ้เจ้าลิงพวกนี้นะตัวยังบางเลยนะครับโดนแป๊บเดียวก็ตายละตัวผมเนี่ยก็ทำใจแล้วก็รวบรวมแล้วก็ตบแล้วก็ตีอยู่อย่างนี้วนไปเรื่อยจนตัวผมเองเนี่ยได้รับ quest ใหม่เป็น quest ที่ผมเนี่ยจัดการกับกอริลลาซึ่งเจ้ากอริลลาพวกนี้เนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างกันเลยแล้วครับผมมันเนี่ยค่อนข้างอึดแต่ว่ากลับกันคือมันเนี่ยค่อนข้างอยู่ใกล้กันนะทำให้ผมเนี่ยฟาร์มง่ายขึ้นซึ่งก็ฟาร์มมาเจ้ากอริลลาอยู่สักพักครับจนผมเนี่ยได้ quest ใหม่เป็น quest ที่ผมเนี่ยจัดการคิงกอริลลาซึ่งก็แน่นอนว่าเจ้าคิงกอริลลาเนี่ยมันก็คือบอสของเกาะนี้นั่นเองครับตัวผมเนี่ยที่พกความมั่นใจไปเต็มที่ก็ได้ต่อกรกับคิงกอริลลามันก็ไม่ได้มีอะไรมากเลยครับผมผมก็กลายเป็นพื้นแมกมาแล้วก็ให้มันเดินตามโดน damage ไปเรื่อยๆแต่สุดท้ายตัวผมเนี่ยก็พลาดท่าโดนมันต่อยสองหมัดตายเลยแต่ว่าแค่นี้ผมยอมแพ้เหรอครับใช่ครับผมยอมแพ้หยอกเล่นก็ไปตีกันมันต่อสิตัวผมเนี่ยก็กลายเป็นพื้นแมกมาแล้วก็ให้มันเดินตามต่อยๆต่อยๆแล้วก็โดน damage ไปเรื่อยๆเหมือนเดิมแหละครับจนได้หมดความอดทนคิดว่ามันช้าเกินไปก็ได้ใช้หมัดแมกมาเนี่ยตบไปหนึ่งทีผมที่เห็นมันไม่ตายเนี่ยก็เลยตบซ้ำอีกหนึ่งทีเป็นไงโอ้โหทีนี้ตายเลยน่าใช้วิธีนี้ตั้งแต่แรกกันเนี่ยแล้วการต่อสู้กับเหล่าบรรพบุรุษของผมเนี่ยก็ได้จบลงครับตัวผมเนี่ยก็ได้ย้ายเกาะสักทีโดยเกาะนี้นะถูกเรียกว่าเกาะบากี้นะครับจริงๆไม่ได้ชื่อบากี้หรอกนะแต่ว่ามันมีบอสตัวตลกตัวหนึ่งที่ครอบครองเกาะอันนี้อยู่ซึ่งไอ้บอสนั่นนะก็ไม่ต้องถามเลยครับผมมันคือบอสบากี้นั่นแหละตัวผมเองเนี่ยก็ได้รับ quest ปกติซึ่งมาดู quest ที่เนี่ยโอ้โหโคตรดีใจเลยครับมอนแต่ละตัวเนี่ยอยู่ใกล้กันเหลือเกินซึ่งขนบธรรมเนียมของเราเนี่ยก็ต้องสำรวจเกาะก่อนนะสำรวจไปรอบๆเนี่ยก็ไม่เห็นกล่องสมบัติสักกล่องเลยแล้วก็เจอลุงคนหนึ่งที่ยืนตีดาบอยู่ปรากฏว่าลุงแกเนี่ยเปิดร้านอัปเกรดอาวุธนะครับตัวผมเนี่ยก็ยังไม่อยากโฟกัสตรงนี้มากและผมเนี่ยก็เริ่มทำการตบตีไปตาม step ได้ได้ว่าฟาร์มง่ายตบคล่องแถมมอนตรงนี้เนี่ยยังเกิดเร็วอีกด้วยครับทำให้ quest ตรงนี้ครับผมเนี่ยผ่านได้อย่างรวดเร็วแล้วตัวผมเนี่ยก็ได้ไปฟาร์มมอนด้านหลังต่อครับไอ้มอนด้านหลังนี่ก็โคตรโหดเลยนะถือกระบองฟาดเป็นหมูเป็นหมาเลยซึ่งก็แน่นอนว่าตัวผมเนี่ยเลเวลน้อยกว่ามันนะครับแต่ก็ต้องจำใจฟาร์มที่มันต่อไปถึงมันจะโดน damage เท่าไหร่มันเนี่ยก็ตายเพราะโดนแมกมาผมตบอยู่ดีพอฟาร์มไปได้ระยะหนึ่งเนี่ยผมก็เจอชายคนหนึ่งครับทำตัวลับๆล่อๆผมก็เลยตบสั่งสอนไปหนึ่งทีโอ้โหตบทีเดียวตายเลยแล้วหลังจากนั้นผมก็ได้สู้กับบอสบากี้ครับแต่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะก็ตายไปแค่สองสามทีเองแล้วตัวผมเนี่ยก็จะกลับไปที่เกาะ jungle ครับเพื่อจะไปสุ่มผลปีศาจจากลุงก่อนหน้าที่บอกให้กูเนี่ยเลเวลห้าสิบแล้วกลับมานะพอสุ่มไปเนี่ยผมได้ผลเมระเมระซึ่งเป็นผลที่ค่อนข้างดีเลยแหละตัวผมเนี่ยก็ได้เก็บผลนั้นไว้แล้วตัวผมเนี่ยก็ได้กลับไปที่เกาะบากี้แล้วก็ได้ฟาร์มต่อนะจนกระทั่งตัวผมเนี่ยเลเวลหกสิบเอ็ดแล้วก็ต้องไปเกาะต่อไปแล้วล่ะครับลาก่อนเจ้าบากี้โง่ซึ่งตัวผมเนี่ยก็ได้เรือลำใหม่ด้วยก็เป็นเรือใครไม่รู้นะเห็นจอดไว้กูว่าขี่มาด้านด้านเลยซึ่งเกาะต่อไปที่ผมฟาร์มเนี่ยก็เป็นเกาะทะเลทรายที่ร้อนอบอ้าวจะบอกว่าเห็นใบประกาศข้าวของผมด้วยนะครับผมเห็นแล้วก็ภูมิใจเลยเฮ้ยจะว่าไปตัวเลขมันน้อยไปหน่อยเนี่ยก่อนนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับผมตบตบตีตีไปตาม step แล้วตัวผมเนี่ยก็ยังได้ใส่โค้ดอีกด้วยจริงๆผมควรใส่นานแล้วนะแต่ก็ช่างมันโค้ดที่ผมใส่เนี่ยจะคูณสอง mastery รวมถึง อี พี และ money ที่ผมได้ซึ่งก็แน่นอนครับว่าชีวิตวน loop แม่งโคตรมันฟาร์มแบบนี้วนไปเรื่อยจนตัวผมได้ไปเกาะต่อไป ซึ่งเกาะนี้นะคือเกาะหิมะครับหิมะเต็มเกาะเลยแหละนี่กูเข้าเกาะไปได้เจอเอลซ่าปะเนี่ยซึ่งหน้าเกาะเนี่ยก็ยังบอกอีกนะครับว่าเกาะต่อไปที่ผมต้องไปเนี่ยเลเวลเท่าไหร่หรือว่าเกาะกองทัพเรือที่เลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบถึงไปฟาร์มได้แล้วตัวผมเนี่ยก็ได้รับ quest แล้วก็ฟาร์มที่เกาะนั้นซึ่งการฟาร์มที่เกาะนี้เนี่ยค่อนข้างง่ายๆครับไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมากแล้วก็แน่นอนว่าผมเนี่ยก็ได้สำรวจเกาะแล้วก็ได้เจอถ้ำถ้ำหนึ่งครับมีลุงคนหนึ่งเนี่ยยืนรออยู่นะผมก็ไม่ได้สนใจลุงแล้วก็หันไปหากล่องสมบัติข้างๆแล้วก็ได้เจอประตูลับครับตัวผมเนี่ยก็พยายามจะเปิดมันแต่ก็เปิดไม่ออกสักทีผมเนี่ยก็เดินไปหาลุงคนนั้นลุงคนนี้คือลุงเรรี่ซึ่งลุงแกเนี่ยก็จะสอนพวก sky jump หรือว่าเดินชมจันทร์ฮาคิเกราะแล้วการโซนั่นเองครับซึ่งตัวผมเนี่ยก็เรียนแค่ sky jump แล้วก็ฮาคิเกราะเท่านั้นเพราะว่าเงินเนี่ยก็ไม่มีแล้วนะพอเปิดฮาคิเกราะเนี่ยก็ไม่ค่อยแตกต่างมากเลยครับผมเอาก็ว่ากระช่างมันก็แล้วกันแล้วตัวผมเนี่ยก็ได้ฟาร์มมาเลยเรียกได้ว่าการฟาร์มผมเนี่ยโคตร easy เลยแหละยิ่งตัวผมเนี่ยมี อี พี คูณสองทำให้ผมเนี่ยฟาร์มเร็วขึ้นเยอะจะบอกว่า stat ตอนนี้ผมค่อนข้าง balance แล้วนะครับก็คือเริ่มอัพ melee defense เพื่อให้ผมเนี่ยมี stamina และก็เลือดที่ถึกพอผมเนี่ยก็ฟาร์มไปเรื่อยเก็บนิดเก็บหน่อยจนผมเนี่ยมีเงินอยู่ที่หนึ่งแสนเบรี่แล้วก็กลับไปหาลุงเรรี่ครับแล้วก็ไปเรียนวิชาโซมานี่โซโชไปหนึ่งทีอ้าวโซโชคืออะไรวะช่างมันเถอะมีการหันมาดูใบประกาศจับตัวเองนะครับดูทีไรก็ภูมิใจทุกทีถึงแม้ว่าตัวเลขในใบประกาศจับเนี่ยมันจะน้อยไปหน่อยก็เถอะก็ได้ฟาร์มมาเรื่อยครับจนตัวผมเนี่ยได้ย้าย quest ไปตี snowman เจ้าเจ้า snowman พวกนี้ก็ไม่ได้เก่งเลยผมก็โดนผมตบไปตามระเบียบนั่นแหละแล้วตัวผมเนี่ยก็ยังปลดล็อก skill ใหม่อีกด้วยเป็น skill ที่สามารถเรียกภูเขาไฟมากๆขนาดย่อมออกมาได้นั่นเองครับโอ้โหก็เท่เลยซึ่งก็แน่นอนว่าผมเนี่ยก็ได้ฟาร์มไปเรื่อยครับจนตัวผมเนี่ยได้ quest ใหม่มาซึ่งเป็น quest ที่ผมเนี่ยต้องไปงัดกับบอสประจำเกาะก็คือบอสเยตินั่นเองซึ่งไอตัวนี้น่าจะเป็นญาติห่างกับบอสคิงกอยล่านะครับหน้าแม่งเหมือนกันเลยแถม skill เนี่ยก็ยังเหมือนกันอีกซึ่งไอ้บอสตัวนี้ก็ไม่เท่าไรครับเล่นเอาผมตายไปสี่ห้ารอบเองแต่ตัวผมย่อท้อไหมย่อท้อครับแม่งก็เล่นมุกเดิมอีกแล้วเนี่ยจะบ้าหรือไงก็ตีมันต่อสิครับรออะไรจนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยผมก็ได้ฆ่ามันไปที่เรียบร้อยระหว่างที่มัน cooldown เกิดเนี่ยผมก็ได้กลับไปฟาร์ม snowman ต่อซึ่งไอ้เจ้า snowman พวกนี้เนี่ยก็ตีผมไม่เข้าเลยครับแม่เป็นผู้ใช้พลังผลสายโลเกนนี่มันดีจริงๆเลยเนี่ยจนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยบอสก็ได้เกิดแล้วผมเนี่ยก็ได้ตีมาอีกครั้งแล้วจู่ผู้ใช้พลังผลแสงหรือว่าปิกาปิกาเนี่ยก็มาเตะผมเฉยเลยครับ skill ใส่กูทีเดียวกูตายเลยนะในทีแรกเนี่ยผมก็จะกลับไปล้างแค้นอยู่แล้วครับแต่เราก็รู้ตัวเราดีนะว่าเราเนี่ยกระสู้เขาไม่ได้หรอกพอบอสตายเนี่ยผมก็ได้เลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วก็ได้ซื้อเรือเป็นของตัวเองแล้วได้เริ่มออกเดินทางไปยังเกาะใหม่มารินฟอร์ดเกาะของกองทัพเรือที่ยิ่งใหญ่มากๆเห็นว่าเกาะนั้นมีบอสด้วยนะครับการผจญภัยของผมจะเป็นไงต่อไปฝากเพื่อนเนี่ยรับชมต่อไปด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก่อนจากลากันไปเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้เจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ